ดิฉันมีอาชีพตัดผมชายค่ะพอตัดไปแล้วรู้สึกว่ามันมุนหัวแล้วก็งงเหมือนแบบจะหงายท้องเนี่ยค่ะก็เลยแบบเออเราเป็นอะไรผิดปกติหรือเปล่าก็เลยไปหาคุณหมอตรวจที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าไขมันขึ้นสามร้อยแล้วเมื่อก่อนก็ปวดท้องประจำเดือนบ่อยค่ะรู้สึกว่าแบบยืยนตัดผมเนี่ยแบบ ปวดมากปวดแล้วลงขาแล้วมันทำให้เราปวดขาก็เลยเอาชาละมุนเนี่ยค่ะต้มน้ำร้อนใส่กระติกตัดผมไปก็ดื่มไปค่ะเอาวางไว้ข้างๆทานมาประมาณเกือบปีกว่าแล้วค่ะก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเกี่ยวกับระบบเลือดหลอดเลือดเนี่ยค่ะรู้สึกว่าเลือดสะอาดขึ้น หัวมันโล่งเบาสบายหายมึนหายงงปวดท้องเมนก็หายไปค่ะก็ต่อไปก็ทานปกติค่ะก็จะทานตลอดไปค่ะ